อ้าวตอนนี้ ผม เดินมาจากตรงนู้นนะครับ ขึ้นมาเจอป้ายถ้ำลับแลนะครับ เราจะเข้าไปดูกัน ไปครับ ตามจริงเรามาตามหาถ้ำลับแลนะครับ แต่มาเจอถ้ำ พระมหา กัสสปะนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูป้าย นี่นะครับ ลงไปดูกันครับ ที่นี่ก็สวยอยู่นะครับ เย็นสบาย มันมีทางแยกเลยทีนี้ครับ ไปซ้าย หรือจะไปขวาดี แต่ผมดูแล้วไปขวาก่อน ถึงจะขวาร้ายซ้ายดีก็ตาม มันเป็นทางเดินเล็กๆนะครับ เดินไปได้เรื่อยๆ โอ้เข้ามาแล้วก็ โล่งอยู่นะครับ เอาละครับ ผมเดินมา เจอพระพุทธรูปทองคำอยู่กลาง ถ้ำนะครับ ทางที่ผมเดินมาไม่น่าจะมีคนเข้านะครับ ไปเดินต่อครับ เอาจริงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ ตรงไหนของ ภูลูกนี้นะครับ แต่ว่าผม มุดถ้ำเข้ามาแล้วเจอพระพุทธรูปอยู่กลางถ้ำพอดี จะพาทุกคนมาชมกันนะครับ ว้าว เป็นพระพุทธรูปที่ส่องประกายมาก นี่คือกล้องเดิมๆนะครับไม่ได้ปรับแสงอะไรนะครับ สว่างมากครับ แล้วข้างในก็น่าจะเป็น ที่ พระมาปรากฏนั่งสมาธิกันนะครับ ครับ หลังจากไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราหาทางออกกันต่อดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะออก ทางใหม่หรือจะต้องกลับทางเดิมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ มาคนเดียวด้วยนะครับนี่ นี่ครับ ในถ้ำนี้ไม่มีใครจริงๆนะครับเนี่ย เดินลงมาคนเดียว ล้วนๆมาเจอพระ ไปกันต่อครับ อันนี้เป็นทางออกนะครับกำลังหาทางออกอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราเดินมาทางขวานะครับ แต่เรา ไม่ได้ลงมาซ้าย เราเดินขวาไป ตรงนี้ก็น่าจะใช่ที่เดียวกันที่เราเดินลงมา แต่ตรงนี้มันเป็นมุมมืด เราอยาก ไปสำรวจดูเพราะว่าเราไม่เคยมาที่นี่นะครับ ก็เดินมาดูซะหน่อยครับ ใครอยู่ที่นี่ก็ขออนุญาตเข้ามาชมหน่อยเด้อ อ๋อ ตรงนี้ก็ สุดทางที่เราเดินมาได้แล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนตรงนี้น่าจะเป็นน้ำตกลงมาเลยนะครับนี่ แต่เราต้องออกไปแล้วครับ มันมืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าปากถ้ำนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เขาทำพอแค่นี้ก่อนครับ เข้ามาในป่าลึกแล้ว เดี๋ยวกลับลงไป หาตาก่อนครับ มากันเยอะแล้ว เดี๋ยวน้องเรียกหาเดี๋ยวไม่มีคนช่วยครับ